เข้าสู่ช่วงกับข้าวพนักงานกันค่ะทุกคน เมนูวันนี้หม้อแม่เหมยนะจ๊ะ เหมยจะใช้พริกแกง 2 กิโลค่ะ กะทิทั้งหมด 7 ขวดค่ะ น้ำตาลปี๊บ 1 กิโลค่ะ เหมยคะ ทำไมไม่ใช้กะทิที่เขาคั้นสดใหม่เป็นถุงๆคะ อร่อยกว่า เหมยเห็นอยู่คนหนึ่งอะชอบคอมเมนต์ถามจังเลย ซึ่งเหมยไม่สะดวกใช้กะทิสดค่ะ เพราะว่ามันเสียง่าย กะทิขวดแบบเนี้ยทุกคน มันบูดช้าด้วยนะ แต่ถ้าเกิดถามเรื่องความอร่อย กะทิคั้นสดใหม่มันอร่อยกว่าอยู่แล้วค่ะ มันจะหอมและก็มันกว่าค่ะ แต่ที่สำคัญเลยหลักๆเลยมันบูดง่ายค่ะ ที่ร้านก็เลยใช้กะทิขวดค่ะ ผัดจนพริกแกงแตกมันดีแล้วนะทุกคน ก็จะเติมตีนไก่ไปค่ะ 5 กิโลค่ะ แล้วก็เนื้อไก่อีก 5 กิโลค่ะ จากนั้นก็จะเติมเกลือลงไปค่ะ ประมาณ 1 ถ้วยแบบนี้เลยนะทุกคน แล้วก็น้ำปลาค่ะ แล้วก็รสดีนะ แล้วก็ผงชูรสค่ะ ขาดไม่ได้ค่ะ แต่ไม่ค่อยถ่ายให้ดูค่ะ เราจะเติมน้ำเปล่าลงไปแค่นิดเดียวนะทุกคน แล้วจากนั้นอ่ะพอตีนไก่เปื่อยแล้วอ่ะ เหมยก็จะใส่ตับกับกึ๋นลงไปค่ะ แล้วก็เลือดอีก 15 ก้อนค่ะ มะเขือเปราะอีก 3 กิโลค่ะ น่ากินมากทุกคนดูดิ ต้มให้มะเขือสุกค่ะทุกคน มะเขือจะได้ไม่ดำนะ ปิดฝาไว้สัก 3 นาทีค่ะ พอสุกแล้วก็โรยด้วยใบโหระพาจุกๆไปเลยจ้า แล้วก็ใบมะกรูดนะ สูตรนี้อร่อยนะทุกคน เข้มข้นมากๆค่ะ แบบว่าคือพริกแกงก็จุก กะทิก็จุกค่ะ เติมน้ำแค่นิดเดียวเองทุกคน มันทั้งมันทั้งเผ็ดอร่อยมาก มีทั้งตับ มีทั้งเลือด มีทั้งตีนไก่ มีทั้งเนื้อไก่ บอกเลยจุกๆค่ะ กินกับขนมจีนแบบนี้เลยค่ะ ราดโซะลงไปเลย เหมยก็จะตักราดไปเลยค่ะ เพราะพนักงานจะพักกลางวันกันแล้ว เวลาทำกับข้าวให้พนักงานกิน เหมยทำเหมือนกินเองเลยนะ ไม่เคยหวงเครื่องค่ะทุกคน ให้แบบจุกๆค่ะ เพราะว่าเหมยชอบกินรสแบบไหน เหมยทำให้พนักงานกินแบบนั้นเลยทุกคน แบบเข้มข้นมาก ดูสิทุกคน ตีนไก่เปื่อยๆ มีตับ มีกึ๋น มีเลือด หุ้ย น่ากิน และเราก็จะมาทำพริกน้ำปลาเหมือนเดิมจ้า บางคนก็กินเค็มไง ทำถ้วยเล็กๆค่ะ บางคนก็กิน บางคนก็ไม่กินนะ ก็เติมผงชูรสลงไป น้ำเชื่อมค่ะ แล้วก็บีบมะนาวนิดค่ะ ต้นหอมค่ะ กระเทียมค่ะ แล้วก็พริกค่ะ แค่นั้นเลยทุกคน แค่นี้อร่อยแล้ว พนักงานเหมยชอบกินพริกซอยในนั้นแหละ พอเขาพักกลางวันเขาจะมาหยิบคนละจานแบบนี้ค่ะ เลือกเอาได้เลยจะเอาจานไหน บอกเลยค่ะ เข้มข้นถึงใจแน่นอนค่ะ กินได้ไม่เบื่อค่ะ เมนูนี้เหมยก็ชอบเหมือนกัน เข้าสู่ช่วงกับข้าวพนักงานกันค่ะทุกคน เมนูวันนี้หม้อแม่เหมยนะจ๊ะ เหมยจะใช้พริกแกง 2 กิโลค่ะ กะทิทั้งหมด 7 ขวดค่ะ น้ำตาลปี๊บ 1 กิโลค่ะ เหมยคะ ทำไมไม่ใช้กะทิที่เขาคั้นสดใหม่เป็นถุงๆคะ อร่อยกว่า เหมยเห็นอยู่คนหนึ่งอะชอบคอมเมนต์ถาม